เอาจริงๆนะครับ ผมเองก็ไม่ได้อยากจะวางตัวหรือทำตัวเป็นเจ้าหนี้หน้าเลือดกับคุณหมอ เราเองก็เป็นคนคุ้นเคยกัน ผมก็ชื่นชมชื่นชอบในตัวคุณหมอ เอาอย่างนี้ดีไหมครับ ผมจะยอมรับฝากโฉนดที่ดินฉบับนี้ โดยให้ราคาสูงกว่าที่แม่คุณหมอต้องการ และผมเองก็จะเคลียร์หนี้สินทั้งหมด ที่แม่คุณหมอสร้างไว้ แลกกับการที่คุณหมอต้องยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงของผม
ข้อตกลงอะไรเหรอครับ?